น่าจะไฟมังกรกันยับครับไงขี้หลามาแหละ โดดไปแล้วนะ เอ้า งัวโดนแชร์ เรียบร้อยนี่เงี้ย double kill ครับ แชร์ตัวหนึ่งโดนตัวหนึ่งนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห รุดหนาจัดเลยผม ทิ้งกันตีไว้ครับเลยถอย เอ้าคาเฟ่โดน สวย ว่าจะกลับแต่รักเพื่อนครับ เหมือนเรียจะหิว เอ้าเรียบร้อย <laughs> จัด ครับสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับผมวันนี้มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม แต่มาเข่ากลางเลยนะครับช่วงนี้ไม่ได้ยิบ carry เลยนะ เป็นเตียวเสียนยืนกลางครับผมจะเล่นกับแรดนะเกมเนี่ย รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นจะให้ต้นเกมนะครับผม ตอนนี้ผมกดไอดีลองอยู่แบบสู้ทีม60ดาวนี่ครับ61 60ดาวนี่แหละจำไม่ได้แล้ว อัพหนึ่งน้ำครับตัวเนี้ย ตั้งขาดูได้เรียบร้อยก่อนครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเคครับพร้อมรัน ผมหยิบมาเล่นกับแว่นนะครับตัวเนี้ยมันแบบเป็น ทั้งบุกทั้งรับได้นะครับอันตีมัน เห็นในแข่งแบบทิวเซียนแว่นนะโคตรโหดเลย
ความงามจะปกคลุม
เลยลองหยิบมาครับผม เอาว่าเล่นกับแว่นโดยเฉพาะนะเนี่ย เอามากลางอันตีบุกครับตัวเนี้ยโหด งั้นมันจะเคลียร์ก่อนผมนะ
จะปกคลุมทุกๆสิ่ง
มังกรจะเกิด ผมแบบเคลียร์สาด้วยไฟเนี่ย น่าจะนัวกันยับมาครับไฟมังกร เดินก่อนผมนั่นแหละ เอ้ยกีฬา ไม่สนใจผมเลยอะ โดดไปแล้วนะ โอเคครับผมเอ้า โดนแซ่แบบ งงอะผมแซ่แบบตัวหนึ่งเดินตัวหนึ่งนะแบบทิ้งไว้กลางพอดีเลยครับแบบ กลางทางเขาอะไรเงี้ย โอเคครับได้มังกรในคนด้วย ต้นเกมเป็นรองเท้าจอเวทก่อนนะครับผมค่อยสลับเป็นรถคูดาวนะ จริงๆกลางเกมถึงเลทเกมดาเมจเขาก็ไม่ค่อยมีผลแล้วนะ เขาจะขึ้นกันเวทกันครับเราเล่นในแค่ต้นเกมน่ะ ต้นเกมเราเอาจอเวทไปก่อนครับ
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
โอ้ข้างล่างแบบไม่ได้เดินนะผมมาเดินบนนะ ไม่ทันอยู่ดีโอ้แย่ว่ะทุกคน จะสวนไหมอันตีเคลียร์อะไรกันนะ เดี๋ยวค่อยว่าไปป้อมแล้วกัน ไปทำลางต่อครับ แบบต้องเลี่ยงแว่นให้เกิดต้นเกมนะ โอ้ติดแวนการ์ดอีก พอดีมีอันตีไปเล่นข้างล่างนะ แลดหายครับต้องระวังด้วย
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
แลดหายอ่ะ จากอ๋อไปเรื่อยๆนี่ว่ะ
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
โอ้ผมแหลมหนาจัดเลยไฟเนี่ย พลิกออกมาก่อนนะครับผมทิ้งกันตีไว้นะ เรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมครับ ให้แว่นเล่นไปครับ รักเพื่อนนะเราอย่าเพิ่งกลับครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ฮ่าเลยช็อตนี่ โอเคครับแว่นในต้นเกมนะเราแบบชิลแหละ
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือ
ผมก็ได้มา3คิวแหละ ทันไหมเนี่ย เกือบแหละเกือบแหละ อยากได้บูอ่ะ ช่วยด้วยครับ ถ้าได้บูนี่ผมวางอันตีเหรียญรัวๆเลยอะ โอเคได้ด้วย เอ๊ะเหมือนมันคันที่สี่มาเลยเมื่อกี้เนี่ย ไปแม่น โอ้โหสวยจัด โอ้ไม่มีสกิล พี่ดีเพื่อน โอ้โหเดินหาใส่เลย ยังกับแอสซัสซินนะชัดเนี่ยโคตรตึง โอ้โหโดนไปหนึ่งหมัด ออกเนิร์ดมานะครับผมชิ้นที่3นะ เพื่อทีมนะครับออกของแบบเนี้ย เน้นดาวครับผมไม่เน้นคิวเท่านั้นนะ เลือดสัก5,000นะวางอันที่ให้ ปึ๊บ ชี้สวยจัดได้ของ แต่เสียออฟเลนไป แหลมจัด ฟิกแล้วน่าจะหมด แหลมเกินนะแครี่โยนจัด แว่นตัวนี้เล่นเหมือนเอเตซินเลยนะแบบ ใส่คนอย่างเดียวครับ ป้อมนี้เพื่อนดูอยู่นะผมจะดูแว่นนะ คีล่าแบบลบสกิลดีจัดเลยเข้าสู่กลางเกมนะ ลดกูดาวครับผม เน้นว่างอันตีให้เพื่อนเล่นนะ
ความเจริญรุ่งเรือง
เน้นโซนครับ
ความมืดซ่อนอยู่
เอรันดอร์แบบสู้จัด ข้างล่าง3นะ จะเล่นได้นี่เพื่อน กันกาดปล่อยวน
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
คลิปล่างเขานะเนี่ย แล้วใครไปเล่นมาลอดเลย โอ้ใช่เลยไม่ใช่เมนแครี่นะแว่นเนี่ย แครี่ปกติต้องตีป้อมนะครับดูดิขวามือผมแวนการ์ด แวนการ์ดชนเลยนะ เนี่ยไม่ทันเลยเพื่อน น่าจะเอาป้อมก่อนนะ ไม่เป็นไรครับรอขึ้นรอบที่2บุฟเฟ่บูบับตัวที่2อิ่มเลยผม เกมเนี่ย ตึงๆเลยได้มา2ตัว โอ้โหงัวมาก่อนเลย โดดสวยนะว่างอันตีไว้หนาแว่นนะกันนะ มันเล่นตรงอันตีผมเอ้ย อ้าวห้าอีกแล้วงัว แลนนะพูดผิดงัวตายไปแล้ว จบเลยปะเนี่ย ลบจัดเดียวครับเวอร์เลย โอ้โหมาเลี้ยงแว่นนี่แล้วดอกเกิด แค่นี้2บวกติวเซียนครับ เรียบร้อยแล้วป้อมแล้วจะทิ้งไว้ตรงเวียนนะ ซอยป้อมเลยเพื่อนจะตายแล้วโอ้ยแลกเลย โอ้โห easy ครับเกมเนี่ย เหมือนจะง่ายแต่ก็แบบ ต้องพึ่งแค่รีโหดนะครับถ้าจะเล่นตัวนี้นะ แว่นติวเซียนเอรันดอร์โคตรสุดเลยถ้าเป็นแบบโอเมก้าเป็นแกกอีกตัวเนี่ยแบบ ป้อมน่าจะหายเร็วแต่ แว่นเราไม่ค่อยตีป้อมเลย เน้นคนเน้นคนครับตัวเนี้ย MVP นะ มันก็น่ากดอยู่โซโล่แรงกดไปเจอที่แบบนี้ครับน่าเล่นจัดเลย ดาวที่62ของผมหรือเปล่าเนี่ย ไอดีรองครับอยู่62ไอดีหลักไป80แล้วตอนเนี้ยแต่ไม่ค่อยได้คลิปให้ลงเลยครับทุกคน แบบ ไม่ค่อยบวกกันเลยแรง70 80ครับแบบแต่ละเกมฆ่ากันแบบ10กว่าตัวเอง บางที่ก็ตึงบางที่ก็ห้าไปเลยครับ ไปแล้วครับผมมาเจอกันคลิปหน้านะครับชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามไว้ครับผม ยังไงผมโซโล่แรงตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันครับเจอกัน